สวัสดีค่ะ เนื่องในวันนี้นะคะ วันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ เป็นวันครบรอบวันคล้ายวันเกิดของแอดมินค่ะ ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาร่วมอวยพร และแอดมินก็ขอน้อมรับพรดีๆจากทุกๆท่านค่ะ และเพื่อเป็นการตอบแทนในน้ำใจของทุกท่านนะคะ ทางแอดมินค่ะ ได้นำแก้วโป่งข่ามลงขายที่เพจ Facebook แก้วโป่งข่ามบ่อเถินโดยเพียงใจนะคะ เดี๋ยวเราจะลง ลิงก์ใต้คลิปนี้นะคะ ท่านสามารถที่จะกดลิงก์เข้าไปดูได้ค่ะ แอดมินจะนำลงขายจำนวน เก้า ชิ้นนะคะ ถ้าท่านสนใจและชอบชิ้นไหนนะคะ แคปรูปค่ะ แล้วก็ inbox ให้แอดมินนะคะ ต้องรีบหน่อยนะคะ เพราะแอดมินลงไว้ เก้า ชิ้นค่ะ ในราคาที่ต่ำกว่าทุนมากๆค่ะ ขอบคุณมากค่ะ เข้าไปดูได้นะคะ สวัสดีค่ะ